กฎแห่งกรรมเรื่อง ปลูกสติให้เจริญงอกงาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบใจของมนุษย์เราเหมือนกับผิวน้ำ ถ้าผิวน้ำราบเรียบ เราก็สามารถส่องมองดูหน้าของตัวตนเองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าจิตมีนิวรณ์ก็เหมือนกับผิวน้ำที่ไม่ราบเรียบทำให้ไม่สามารถที่จะส่องดูหน้าของตัวตนเองได้ อย่างเช่น จิตที่มีกามราคะ ท่านก็เปรียบเสมือนกับน้ำที่มีสีขมิ้นและสีต่างๆมาปะปนกันทำให้เห็นได้ไม่ชัดเจน จิตที่มีปฏิฆะหรือความขุ่นข้องหมองใจ เปรียบเสมือนกับน้ำซึ่งเดือดเป็นไอ จิตที่มีถีนมิทะเปรียบเสมือนน้ำซึ่งมีสลายและจอกแหนเต็มไปหมด จิตที่มีวิจิกิจฉา หรือความลังเลสงสัย ก็เปรียบเสมือนกับน้ำที่ขุ่นมัว แถมยังไปตั้งอยู่ในที่มืดอีกด้วย จิตที่มีอุทธัจจะกุกุจจะ หรือความฟุ้งซ่านก็เหมือนกัน เปรียบเหมือนกับน้ำที่ถูกลมพัดกระเพื่อมเป็นระลอกคลื่นอยู่ นิวรณ์จึงไม่เพียงเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงความสงบเท่านั้น แต่ยังเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เห็นตัวตนเองตามที่เป็นจริงได้ แต่ถ้าจิตของเรานั้นสงบแล้ว จึงจะเริ่มเห็นตัวเราเองตามที่เป็นจริง ที่จริงถ้าเรารู้จักมองตัวนิวรณ์เอง ก็เป็นอุปกรณ์อย่างดีให้เราได้รู้จักตัวเองได้ชัดเจนด้วยเหมือนกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าจะมองตัวเองอย่างไร ถ้ามีสติเฝ้าดูจิตอยู่บ่อยๆ ก็จะเห็นอาการขึ้นอาการลงของจิต เห็นความแปรผันของความรู้สึกนึกคิด แต่ก่อนไม่ค่อยเห็นความคิดเลยไม่รู้จักความคิด เพราะว่าถูกความคิดนั้นครอบงำ หรือไม่ก็แล่นไปตามความคิดนั้นๆ ถูกความคิดลากลู่ถูกังไป เวลาโกรธใครก็คิดแต่จะด่าเขาหรือทำร้ายเขา ก็เลยมองไม่เห็นความโกรธ เวลาง่วงก็ซึมไปตามความง่วง ไม่ได้เห็นความง่วง เลยไม่เห็นจิตของตัวตนเองอย่างชัดเจน แต่ถ้าเรามีสติเฝ้าดูจิตเป็นนิจ ก็จะเห็นลักษณะอาการและธรรมชาติของจิต เห็นอาการขึ้นลงแปรปรวนไปตามสิ่งเร้า ก็จะเห็นชัดเจนว่าจิตนี้ไม่เที่ยง พอเห็นความไม่เที่ยงได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเริ่มตระหนักว่า ไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่นความรู้สึกนึกคิดเหล่านั้นได้ บางครั้งมีความคิดที่รู้สึกว่าหลักแหลมมาก ยอดเยี่ยมจริงๆ จึงเอาเป็นเอาตายกับความคิดนั้นๆ ใครจะมาแย่ง ใครจะมาขัด เราจะไม่ยอม ต้องถกเถียงอย่างเอาเป็นเอาตาย บางทีก็ถึงกับทะเลาะวิวาทกับใครต่อใคร เพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับความคิดของเรานั่นเอง แต่แล้วพอเวลาได้ผ่านพ้นไปสัก 2-3 วัน เราอาจจะรู้สึกว่าความคิดนี้ชักจะไม่เข้าท่าเสียแล้ว ที่เคยเป็นบ้าเป็นหลังอยู่ ยึดมั่นสำคัญหมายกับมัน ก็เลยคลายหายไป ได้คิดว่าเราไม่น่าไปเอาเป็นเอาตายกับมันเลย มันก็เหมือนกับเด็กๆ ที่ก่อปราสาททรายอยู่บนชายหาด เวลาเด็กก่อปราสาททราย ใครจะมายุ่งมาแตะไม่ได้เลย เขาต้องการก่อให้สวยที่สุด เพื่อนจะมาเติมแต่งก็ไม่ยอม บางทีถึงกับทะเลาะกันเองก็มี เพราะหวงว่านี่ปราสาทของฉันนะ ใครจะมายุ่งไม่ได้ แต่พอตกเย็นแม่มาเรียกให้กลับบ้านจะพากันไปเที่ยวที่อื่น พอรู้ว่ามีของดีกว่ารออยู่ เด็กเหล่านั้นก็รีบวิ่งกลับบ้านทันที แต่ก่อนจะกลับบ้านเขาอดไม่ได้ที่จะกระทืบปราสาททรายนั้นให้พังทลายลงไปเสีย ทั้งๆที่ตอนกลางวันนั้นอุตส่าห์ทนุถนอมหวงแหน ไม่ให้ใครมายุ่งเกี่ยว แต่ตกค่ำก็เหยียบย่ำทำลายมันเสียโดยไม่นึกเสียดายใดๆเลย ความคิดของคนเราก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกัน ทีแรกก็รู้สึกว่ามันช่างวิเศษเสียเหลือเกิน เป็นบ้าเป็นหลังกับมัน แต่สุดท้ายเราก็เปลี่ยนใจ เห็นว่ามันไม่เข้าท่าเสียแล้ว ถึงตรงนี้แหละ เราจะเริ่มรู้สึกว่าความคิดความรู้สึกเหล่านั้น มันไม่น่ายึดมั่นถือมั่น จะเอาเป็นเอาตายกับมันไม่ได้เลย เรามักจะเห็นอย่างนี้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุดก็จะพบว่า มันเป็นสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เห็นกระทั่งว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่ก่อนไม่เห็นเพราะว่าไม่เคยดู ไม่เคยมอง เพราะถูกครอบงำด้วยอารมณ์ความคิดเหล่านั้น มันก็เหมือนกับพวกเราที่อยู่ภายในศาลาหลังหนึ่ง แต่ไม่สามารถเห็นได้หรอกว่า ศาลาหลังที่เราอยู่นั้น มันสูงใหญ่เพียงใด จนกว่าจะออกไปดูภายนอกศาลา จึงจะเห็นศาลานี้ได้อย่างชัดเจนขึ้น ดังนั้นการปล่อยจิตให้เข้าไปในความคิดทำให้เราไม่เห็นความคิดทำให้ไม่เห็นจิตใจได้ชัดเจน แต่พอเราออกมาไม่เข้าไปติดอยู่ในความคิด เพราะว่าจิตมีสติเป็นฐานก็จะเห็นความคิดเห็นอารมณ์ ความรู้สึกได้ชัดเจนขึ้น การที่เราไม่ติดเข้าไปอยู่ในวังวนแห่งความรู้สึกนึกคิด โดยตัวมันเองก็ทำให้จิตเกิดความสงบได้แล้ว ทีนี้เมื่อเห็นอารมณ์ความรู้สึกได้ชัดเจน ก็จะทำให้เกิดปัญญาเห็นชัดในความจริงของจิตใจ การเห็นจิตหรือเห็นตัวเองตามที่เป็นจริง จะทำให้เกิดปัญญา เห็นความไม่เที่ยงของจิต เห็นความแปรปรวนของความรู้สึกนึกคิด เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่ายึดมั่นสำคัญหมายใดๆ การที่จะยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา ก็จะค่อยๆจางคลายหายออกไป เราเห็นอาการเหล่านี้ว่าเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งในจิตของตน และยังเห็นอีกด้วยว่า มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แม้กระทั่งสิ่งที่เรียกว่ากิเลสหรืออกุศลจิต มันก็ไม่ได้ยั่งยืนอะไร มาแล้วก็ไป แต่ที่มันดูเหมือนตั้งอยู่นานราวกับเที่ยงแท้ ก็เพราะว่าใจของเรานั่นเองที่ไปประคองรักษามันเอาไว้ ไปให้อาหารหรือเพิ่มเชื้อให้กับมัน ด้วยการหลงเข้าไปในอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้น ก็เลยอยู่ได้นานเป็นเดือนหรือเป็นปีก็เป็นได้ แต่พอวางระยะจากอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ได้ มีสติเป็นผู้เฝ้าดู จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มาแล้วก็ไป ความทุกข์ที่เกิดขึ้นมันไม่ยั่งยืน ความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นไม่มีวันที่จะอยู่ค้ำฟ้าไปได้ แล้วก็ไม่ได้อยู่ตลอดเวลาอีกด้วย เพราะมันไม่ได้เป็นธรรมชาติ หรือเนื้อแท้ของจิต ก็จะเห็นได้ชัดว่า ที่จริงมันเป็นเพียงสิ่งที่จรเข้ามา อาศัยจิตของเราเป็นที่เกิด โดยมีเหตุปัจจัยต่างๆเข้ามาช่วยให้เกิดขึ้น เหมือนกับเปลวไฟที่อาศัยไม้เป็นที่เกิด เมื่อเอาไม้มาถูกันก็เกิดเป็นเปลวไฟขึ้น เปลวไฟมันไม่ได้อยู่ในเนื้อไม้นะ มันไม่ได้เป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งของไม้เลย แต่ว่ามันอาศัยไม้เป็นที่เกิด เมื่อเกิดปัจจัยพร้อม มันก็เกิดขึ้น ความโกรธ ความทุกข์ ความเศร้า ความเกลียด ความอยาก ก็เหมือนกัน มันไม่ใช่สิ่งที่สถิตอยู่ในจิต หรือเป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งของจิต มันเพียงแต่อาศัยจิตเป็นที่เกิด แล้วเมื่อเหตุปัจจัยมันหมดก็ดับไป กิเลสเหล่านี้หรือความทุกข์เหล่านี้มันเป็นเพียงสิ่งที่จรเข้ามาเท่านั้นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตของมนุษย์เป็นประภัสสร แต่ที่เศร้าหมองไปก็เพราะกิเลสจรเข้ามา เหมือนกับดวงอาทิตย์ซึ่งสว่างอยู่เสมอ แต่ที่มืดไปก็เพราะมีเมฆมาบดบัง บางทีเงาของโลกหรือเงาของดวงจันทร์นั่นแหละที่ไปบดบังแสงอาทิตย์เอาไว้ การเห็นธรรมชาติของจิตอย่างที่กล่าวมา เราเรียกว่าปัญญา ปัญญาคือความรู้แจ้งในธรรมชาติของจิต นี่คือจุดหมายสำคัญที่สุดของการปฏิบัติธรรมะ ส่วนความสงบเป็นผลพลอยได้ หรือเป็นปัจจัยที่เอื้อให้เกิดปัญญา คนส่วนใหญ่มักมีความเข้าใจที่ว่า การทำสมาธิเพื่อความสงบ แต่ว่าพอสงบแล้วชีวิตจิตใจไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่ เพราะว่าปัญญาไม่เกิด ยังยึดมั่นถือมั่นในตัวตน มีทุกข์มากระทบก็ปลดเปลื้องไม่ได้ แต่ถ้าเราหมั่นดูจิตจนกระทั่งเห็นธรรมชาติของมันแล้ว ปัญญาก็จะเกิดขึ้น ความยึดมั่นถือมั่นก็จะน้อยลงไป เราก็จะปล่อยวางได้มากขึ้น เป็นเพียงแค่ผู้ดู ไม่ไปยึดเอาอารมณ์ความรู้สึกใดๆ มาเป็นเรา มาเป็นของเรา แต่ก่อนไม่มีสติก็เลยเผลอไป ยึดว่ามันต้องเที่ยง หรือไปยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา เลยเอาเป็นเอาตายกับมัน แต่ถ้ามีปัญญา เราก็จะปล่อยวางได้มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นการปล่อยที่ไม่ได้เกิดจากสติเท่านั้น หากแต่ยังเป็นผลจากปัญญาอีกด้วย ที่จริงถ้ามีปัญญาเสียแล้ว ก็ไม่ทันจะยึดถือเสียด้วยซ้ำไป แต่ก่อนเคยอุ้มหินไว้โดยไม่รู้ตัว พอรู้ตัวแล้วรู้ว่าหินนั้นมันหนักก็เลยปล่อย เหมือนกับคนแบกโอ่งน้ำเวลาหนีไฟที่ไหม้บ้าน ที่จริงน่าจะแบกเอาของที่เบากว่านั้น และมีค่ากว่านั้น แต่เพราะตกใจเลยแบกโอ่งตอนนั้นไม่รู้สึกว่าหนักด้วยซ้ำ ครั้นหายตกใจแล้ว ความรู้ตัวมาแทนที่ ก็เลยวางโอ่งนั้นทันที เพราะรู้สึกว่าหนัก แต่ว่าถ้าเรามีปัญญาเสียแต่แรกแล้ว จะไม่เข้าไปแตะโอ่งเลยด้วยซ้ำ เพราะรู้ว่าแบกไปก็หนักเปล่าๆ จะรู้ว่ายังมีสิ่งอื่นที่น่าขนหนีไฟอีกมากมายกว่า ปัญญาจะช่วยทำให้เกิดความปลอดโปร่งในจิตใจ ไม่หลงติดกับสิ่งเย้ายวน นี่คือความสุขที่เรียกว่าปวิเวกสุข คือความสุขเพราะสงัดจากกาม เป็นสุขเพราะใจปลอดโปร่งจากสิ่งเย้ายวน มันไม่ใช่ว่ารอบตัวไม่มีสิ่งเย้ายวน สิ่งเย้ายวนถึงจะมีแต่ทำอะไรจิตใจไม่ได้ เพราะมีปัญญาเห็นโทษของสิ่งเหล่านั้นว่า ถ้ายึดไปแล้วจะเป็นทุกข์ ก็เลยไม่ยึดเอาไว้ เรียกว่ารู้ทันในสิ่งเหล่านั้น ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติธรรมดาเมื่อไหร่ เราก็จะวางใจเป็นปกติได้ แม้ว่ามันจะแปรเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตาม เมื่อมีทรัพย์เราก็รู้ว่าสักวันหนึ่งมันก็ย่อมหมดไป เมื่อมีสุขเราก็ไม่เผลอไปเพลิดเพลินกับมัน เพราะเรารู้ว่าไม่นานสุขนั้นก็ผันแปรไป เพราะว่าในสุขก็มีทุกข์แฝงอยู่ ทุกข์นั่นแหละจะแสดงตัวเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้น อาหารที่มีรสเลิศอร่อย วันแรกที่ได้กินก็รู้สึกอร่อยอร่อย แต่พอวันที่สองวันที่สามความอร่อยอร่อยก็จะเริ่มลดลง ยิ่งถ้ากินทุกวันทุกมื้อ ไม่นานความอร่อยอร่อยก็แปรเป็นความเบื่อ และจากความเบื่อก็จะกลายเป็นความเอียน อาหารที่อร่อยอร่อยก็จะกลายเป็นอาหารที่น่าเอียนไปในที่สุด จะเรียกว่าในความอร่อยนั้นมีความไม่อร่อยแฝงอยู่ก็ได้ ความจริงรสชาติของอาหารก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ สูตรก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ใจของเราต่างหากล่ะที่เป็นตัวการ ที่ทำให้ความอร่อยกลายเป็นความเอียน เพราะใจของเรานั่นแหละ เมื่อเจอรสชาติที่ซ้ำซาก สุขเวทนาก็ค่อยๆเลือนหายไป ทุกขเวทนามาแทนที่ ความสุขเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงก็เพราะเหตุนี้ สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นได้ชัด ถ้าเรามีสติหมั่นดูใจอยู่บ่อยๆ เมื่อเห็นแล้วเราจะไม่เผลอ จะระวังไม่ยึดหรือยินดียินร้ายกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจ เมื่อได้ก็ไม่เพลิดเพลิน เมื่อเสียไปก็ไม่ทุกข์ระทม เพราะเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่า มันมาแล้วก็ไป มีแล้วก็หมด ได้มาก็ต้องเสียไปเป็นธรรมดา ที่พูดมานี้เป็นสัจธรรมที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับจิตใจของมนุษย์เราเท่านั้น หากยังเกิดกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา เมื่อเราชอบพอรักใคร่กับใครสักคนหนึ่ง เราก็ระลึกไว้อยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งก็ต้องมีการพลัดพรากสูญเสีย เราเตรียมใจพร้อมตลอดเวลา จะไม่เผลอไปยึดมั่นสำคัญหมายว่าเขาจะอยู่กับเราไปตลอด เพราะรู้ว่าความจากกันเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อถึงเวลาก็ต้องจากกันจริงๆ ก็จะไม่เศร้าโศกเสียใจมาก เพราะเราก็รู้ว่าเป็นธรรมดาของชีวิตทั้งหลาย ธรรมดาของโลกเป็นเช่นนั้นนั่นเอง เราไม่เผลอไปยึดว่าเขาจะต้องอยู่กับเราหรือเป็นของเราไปตลอด เมื่อไม่เผลอไปยึดตั้งแต่แรกแล้ว พอความผันผวนพลัดพรากเกิดขึ้นก็ไม่มีความทุกข์ใดๆ มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกว่า มีครอบครัวหนึ่งเป็นชาวนา แต่ว่าเป็นผู้ที่รู้เท่าทันความเป็นจริงของชีวิต ทุกวันพ่อลูกชายและลูกสาวจะออกไปไถนาแต่เช้า ส่วนแม่กับลูกสะใภ้จะอยู่ทำอาหารที่บ้าน สายๆลูกสาวจะมาเอาอาหารจากบ้านไปให้คนที่กำลังทำนา วันหนึ่งลูกชายถูกงูกัดถึงแก่ชีวิต พ่อรู้ก็วางร่างลูกชายไว้ที่คะนา แล้วไถนาต่อไปโดยไม่ได้แสดงอาการเศร้าโศกเสียใจแต่อย่างใด แล้วสั่งลูกสาวไปบอกแม่ว่าวันนี้เอาอาหารมาพอกินแค่2 คนเท่านั้น ปกติต้องเตรียมสำหรับ3 คน เมื่อลูกสาวไปที่บ้านก็บอกแม่ตามนั้น แม่ก็รู้ทันทีว่าลูกชายนั้นได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อแม่รู้เช่นนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร ชวนลูกสะใภ้ซึ่งเป็นเมียของผู้ตาย รวมทั้งคนใช้ให้ไปด้วยกันเพื่อทำพิธีเผาศพ ระหว่างที่เผาศพอยู่นั้น ทั้งห้าคนไม่ได้มีอาการเศร้าโศกเสียใจเลย พระอินทร์บนสวรรค์เห็นก็แปลกใจ ลงมายังมนุษยโลกและปลอมตัวเป็นพราหมณ์แก่เดินผ่านบริเวณนั้นแล้วถามว่า พวกท่านเผาศพใครพ่อก็เลยบอกว่าคนที่ตายนั้นเป็นลูกชาย พราหมณ์ก็แปลกใจว่าถามว่าทำไมถึงไม่มีใครเสียใจเลย พ่อก็เลยบอกว่า บุตรของข้าพเจ้าละทิ้งร่างกาย เหมือนกับงูที่ลอกคราบ เมื่อร่างกายใช้การไม่ได้จึงตายไป เขาถูกเผาก็ไม่รู้ว่าหมู่ญาติร้องไห้คร่ำครวญดังนั้น ข้าพเจ้าจึงไม่โศกเศร้าถึงเขา คนเป็นแม่ก็บอกว่าบุตรของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ได้เชิญมาแต่เขาก็มา ถึงคราวจะไปข้าพเจ้าไม่ได้อนุญาตแต่เขาก็ไป เขามาอย่างไรก็ไปอย่างนั้น จะคร่ำครวญไปทำไม เขาถูกเผาก็ไม่รู้ว่าหมู่ญาติร้องไห้คร่ำครวญ ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงไม่เศร้าโศกเสียใจถึงเขา ส่วนน้องสาวก็บอกว่า ถ้าข้าพเจ้าร้องไห้ร่างกายก็ผายผอม จะมีประโยชน์อะไร พี่ชายของข้าพเจ้าถูกเผาก็ไม่รู้ว่าหมู่ญาติร้องไห้คร่ำครวญดังนั้นข้าพเจ้าจึงไม่เศร้าโศกถึงเขา ส่วนภรรยาก็บอกว่า คนที่ร้องไห้ถึงคนที่ตายแล้ว เปรียบเสมือนกับทารกร้องไห้อยากได้ดวงจันทร์ สามีของข้าพเจ้าถูกเผา ก็ไม่รู้ว่าหมู่ญาติร้องไห้คร่ำครวญ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงไม่เศร้าโศกถึงเขา ส่วนคนใช้ก็บอกเหมือนกันว่า คนที่ร้องไห้ถึงคนที่ตายแล้วย่อมไร้ประโยชน์ เปรียบเสมือนหม้อน้ำที่แตกแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะประสานให้สนิทได้ดังเดิม นายของข้าพเจ้าถูกเผาก็ไม่รู้ว่าหมู่ญาติร้องไห้คร่ำครวญดังนั้นข้าพเจ้าจึงไม่เศร้าโศกถึงเขา เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าเมื่อเราเข้าใจในสัจธรรมความจริงของชีวิตแล้ว เราก็สามารถยอมรับความพลัดพรากของชีวิต อันเป็นสัจธรรมของโลก สามารถอยู่บนโลกนี้ได้อย่างสงบสุข นี่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้มีความผูกพันอะไรต่อกัน แต่เป็นความผูกพันที่ยอมรับในความเป็นจริงของชีวิต การมีปัญญาประจักษ์แจ้งในสัจธรรมของชีวิต ก็จะช่วยให้จิตเกิดความสงบได้อย่างแท้จริง ความทุกข์ไม่สามารถแผ้วผ่านได้ เพราะความทุกข์ก็เกิดขึ้นจากความยึดติด เมื่อยึดติดแล้ว พอมันพลัดพรากสูญเสียไปก็เป็นทุกข์ ความยึดติดอยากให้เขาอยู่กับเราไปตลอด หรือความยึดติดถือมั่นว่าสิ่งนี้คือเราเป็นของเรา จะต้องเป็นไปตามใจเรา เมื่อไม่มีความยึดติดถือมั่นในสิ่งทั้งปวงแล้ว ความผันผวนปรวนแปรของสิ่งต่างๆ ก็ไม่สามารถจะทำอะไรเราได้ สิ่งที่เป็นปัญหาไม่ใช่ความผันผวนปรวนแปรหรือความสูญเสีย แต่ได้แก่การเข้าไปยึดมั่นถือมั่นของเราเองว่าทุกอย่างจะต้องอยู่คงที่ไม่มีการพลัดพรากสูญเสีย ปัญหาอยู่ที่ใจของเรานี่เองไม่ได้อยู่ที่สิ่งอื่น เหมือนกับเราเดินไปเตะหินหรือไปโดนหนามทิ่มแทง เราจะไปโทษหินหรือหนามไม่ได้ เพราะมันอยู่ตรงนั้นของมันมานานแล้ว เราต่างหากละที่เดินไปเตะเป็นความผิดของเราเองที่ซุ่มซ่าม ธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไร คือมีเกิดก็มีดับ มีมาแล้วก็มีไป มีสรรเสริญก็มีนินทา เมื่อมีก็หมดได้ นี่เป็นธรรมดา ถ้าเราจะทุกข์ก็เป็นความผิดของเราเอง การดำเนินชีวิตในโลกนี้เหมือนกับการล่องแพในกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก เราจะทวนกระแสก็ไม่ได้ จะลอยไปตามกระแสน้ำอย่างเดียวก็อาจจะชนหินหรือเกาะแก่ง สิ่งที่ควรทำก็คือว่ารู้จักล่องน้ำ โดยระมัดระวังคัดท้ายแพไม่ให้ไปชนหินหรือเกาะแก่ง ดังนั้น จึงจำเป็นต้องรู้จักธรรมชาติของกระแสน้ำ ขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักคัดท้ายแพด้วย ถ้าทำเช่นนั้นได้กระแสน้ำก็จะเป็นประโยชน์ สามารถพาเราไปถึงที่หมายได้ จุดหมายในการเดินทางของคนเรานั้นอาจจะไม่เหมือนกัน แม้จะล่องน้ำสายเดียวกัน แต่บางคนมีจุดหมายสั้นๆ บางคนมีจุดหมายที่ยาวไกล บางคนขอแค่ความมั่งมีสีสุข บางคนอยากมีชื่อเสียงเกียรติยศ แต่บางคนก็ปรารถนาให้เข้าถึงพระนิพพาน จะไปใกล้หรือไกล แค่ไหนก็ตาม ล้วนต้องอาศัยสติ เพราะสติเป็นเหมือนหางเสือ คนที่อยากจะนอนหลับฝันดีไม่มีทุกข์ก็ต้องใช้สติ จะอยู่ในโลกนี้อย่างปลอดภัยไม่ประสบอุบัติเหตุก็ต้องอาศัยสติ จะทำมาหากินให้มั่งคั่งร่ำรวยก็ต้องอาศัยสติ เพราะถ้าไม่มีสติก็อาจจะหลงเข้าไปในอบายมุขจนหมดเนื้อหมดตัวได้ คนที่หวังยิ่งกว่านั้นคือหวังให้เข้าถึงพระนิพพานก็ต้องอาศัยสติ เพราะสติสามารถบันดาลปัญญาให้เกิดขึ้นแก่จิตใจ จนสามารถพ้นทุกข์ได้ ดังนั้นการฝึกสติจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน ที่ต้องการมีชีวิตที่ดีงาม ขอให้ระดมความเพียรเพื่อปลูกสติให้เจริญงอกงาม โดยเฉพาะในทางจิตใจ โดยเริ่มจากความสงบแล้วก้าวไปสู่ความสว่าง จนจิตเข้าถึงความหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิงนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ